สนับสนุนข่าวโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือทีเซ็บ
ซึ่ง เรื่องนี้นะครับ ในการดำเนินการไต่สวนนี่นะครับทางคณะกรรมการป.ป.ช.ได้มีมติมอบหมายให้ นางสาวสุภาปิยะจิตติกรรมการป.ป.ช.ทำหน้าที่ประธานอนุกรรมการนะครับจากการไต่สวนข้อเท็จจริง ได้ความว่าบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัด มีประธานบัตรรวมทั้งสิ้น 14 แปลงนะครับบริเวณพื้นที่อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์และพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งแต่เดิม มีประธานบัตรจำนวน 5 แปลงซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2543 ซึ่งเรียกโครงการแรกนี้ว่าโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรี ต่อมาได้ขออนุญาตประทานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ทองคำและเงินเพิ่มอีก 9 แปลงเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2551 นะครับ โครงการนี้เรียกว่าโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือ ซึ่งในการขออนุญาตประทานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ทองคำและเงินเพิ่มอีกจำนวน9 แปลงนั้น บริษัทผู้ยื่นคำขอประทานบัตรจะต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือว่า EIA ส่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดได้เสนอรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม EIA โครงการเหมืองแร่ทองคำให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบและเสนอให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการด้านโครงการเหมืองแร่พิจารณางานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือว่า EIA ส่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา บริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดได้เสนอรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม EIA โครงการเหมืองแร่ทองคำให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบและเสนอให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการด้านโครงการเหมืองแร่พิจารณาซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณารายงานดังกล่าวและมีมติให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2550 ซึ่งในรายงาน EIA ทุกฉบับจะมีมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมณสถานที่เพื่อการเก็บขังน้ำขุ่นข้นหรือมูลทรายดินซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการทำเหมืองเช่นการเปิดเปลือกดินและขุดตักสินแร่ทองคำ ที่เป็นเพียงสถานที่เก็บเศษหินดินตะกอนในการขุดเจาะเหมืองนั้นเห็นได้ชัดว่าสถานที่ทั้งสองแห่งมีความแตกต่างกันในสาระสำคัญของการใช้งานและผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นย่อมแตกต่างกันในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมแหล่งน้ำพื้นที่ทำกินที่ตั้งชุมชนและวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ที่ผู้พิจารณาด้านสิ่งแวดล้อมใช้ในการพิจารณาอนุญาตให้ใช้สถานที่ทั้งสองแห่งดังกล่าวเป็นการกระทำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัท
ที่ปปชตั้งอนุครับว่ากลตออสเตรเลียครับ
ครับ
ส่งข้อมูลมาว่าคิงเกตครับบริษัทแม่อัครา มีการจ่ายสินบนให้คุณประเสริฐบุญชัยสุขกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับ
ประเด็นนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการ ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอยู่นะครับเรื่องการประเด็นนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ อันนี้เราแล้วเสร็จในเรื่องของการขออนุญาต เกริ่นบอก
อันนี้ก็ยังไต่สวนอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับ อันนั้นอยู่ระหว่างการไต่สวนอยู่นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ